ทำนายความฝันเกี่ยวกับหนังสือ หากในความฝันท่านฝันเห็นกองหนังสือเนี่ยจำนวนมากมายมหาศาลนะคะ เป็นฝันที่ดีมากค่ะ ท่านจะได้รับเกียรติยศ ท่านจะได้รับเกียรติยศในหน้าที่การงาน อาจจะได้รับใบเกียรติบัตร ได้รับ เอ่อรางวัล ได้รับใบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับเหรียญรางวัล ได้รับถ้วยรางวัล ฝันเห็นหนังสือจำนวนมากเนี่ย แปลว่าท่านจะได้รับเกียรติจากคนหมู่มาก มีเกณฑ์ได้รางวัล เลขนำโชคก็คือ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ หากในความฝันนะคะ ท่านฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังเขียนหนังสือเนี่ย แปลว่าจะเสียเวลาและทรัพย์สินเงินทอง หากฝันว่าซ่อมกำลังซ่อมแซมปกหนังสือที่ขาดชำรุดนะคะ แปลว่าของที่หายจะหาไม่เจอ ฝันเห็นหนังสือในบ้าน แปลว่าจะมีความสุข ฝันเห็นหนังสือในห้องสมุด แปลว่าจะได้รับประสบการณ์แปลกใหม่ที่ตัวเองก็คาดไม่ถึง ฝันเห็นกองหนังสือ นวนิยายนะคะ แปลว่า เอ่อ จะได้รับคำปลอบโยนจากเพื่อน ฝันว่ากำลังอ่านหนังสืออยู่ อาจจะสูญเสียเพื่อนที่ดีไป ฝันเห็นหนังสือสัญญาหรือเอกสารการเช่า แปลว่าจะพบบางสิ่งที่ เอ่อ ถูกซุกซ่อนมานาน หรืออาจจะไปค้นพบความลับของคนใกล้ตัวก็ได้ ฝันว่าอ่านหนังสือธรรมะ เอ่อ แปลว่าจะมีความทุกข์ใจค่ะ ฝันว่าอ่านหนังสือเรียน หรือหนังสือทางวิทยาศาสตร์ แปลว่าจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยและสนุกสนาน ฝันว่าอ่านนิยายแนวสืบสวนฆาตกรรมเนี่ย แปลว่าท่านจะมีชีวิตที่เรียบง่าย มันจะตรงข้ามกัน เพราะว่าสมมุติว่าท่านฝันว่าอ่านเชอร์ล็อกโฮมหรืออ่านเกี่ยวกับสืบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่องเนี่ย แปลว่าชีวิตจริงเนี่ย ในชีวิตจริงเนี่ยจะมีความเรียบง่าย เลขนำโชคนะคะ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ ถ้าฝันว่าไปทำหนังสือเดินทางนะคะ แปลว่าท่านน่ะจะมีมิตรภาพที่ดีกับชุมชน หรือเป็นลักษณะเหมือนกับว่าสามารถเข้ากับคนจำนวนมาก เข้ากับคนหมู่มากได้ ฝันเห็นเกี่ยวกับหนังสือเดินทางวีซ่าหรือพาสปอร์ตเนี่ย จะเป็น หนึ่ง สาม หก นะคะ ฝันเห็นหนังสือเดินทางของผู้อื่นเนี่ย แปลว่าตัวคุณน่ะจะมีปัญหาขาดทุนในกิจการที่ทำอยู่ ฝันว่า เอ่อ เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปยื่นเรื่องขอทำวีซ่า ก็แปลว่าท่านน่ะจะมีปัญหาต้องทำงานหนักตรากตรำในช่วงนั้น ถ้าในฝันน่ะท่านไปที่ เอ่อ ถ้าในฝันเนี่ยท่านไปที่สำนักงานน่ะ ไปยื่นเรื่องขอทำวีซ่าอะไรประมาณเนี้ย มักจะเป็นช่วงที่มีปัญหาในทางธุรกิจ ต้องทำงานหนักหักโหม หามรุ่งหามค่ำ ทำงานหนักตรากตรำค่ะ